ครับ กับอาจารย์ยังต๊อกนะครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนก่อนอาจารย์
สมุทรปราการ
สมุทรปราการเนาะ อ๋อมา พามาดูงานเนาะ
ไม่เดี๋ยว แม่นวะสมุทรสาครโอ้ย
สมุทรสาคร
เออ
<laughs> เอาแล้วบัดนี้
โรงงานอยู่สมุทรสาคร
อาจารย์เป็นอะไรนะผู้จัดการหน้าที่ ผู้จัดการเนาะ
ก็เป็น ผู้ดูแล
พี่ปูกับพี่ลินให้มาดูแลเนาะ
แมน
ครับมาเบิ่งงานเนาะนะครับ
แมน
เดี๋ยวพายางชมบรรยากาศเนาะนะครับ
กระทายกองหลังให้เขาเบิ่งตัว
เดี๋ยว ให้ผมนี่เป็นแผนกอะไรครับ
เจ้าเป็นผู้ซอย
เลขา
เออ
อ๋อ เป็นหัวหน้าได้ไหมไม่ได้เนาะ
เฮ้ย ขึ้นไปอันไปขึ้นขี่กึ่ง
<laughs> ไม่หัวหน้ามีคนเดียวเนาะ
เออ
ครับ
เดี๋ยวสั่งให้ขึ้นขี่กึ่งซะเลย
ว่า อาจารย์ยังตอบว่า ให้เป็นเลขาเนาะนะครับ อาจารย์เป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็ พี่ปูพี่เรียนให้มาดูงานเนาะนะครับเดี๋ยวพายางเบื้องเนาะนะครับ ที่สมุทรปราการนะครับ ว่าจะเป็นบรรยากาศยังไงบ้างที่โรงงานอะไรนะครับ
ตันเดด
ตันเลดนะครับ ก็
เป็นพวก ใส่สตันเดดขี่กึ่ง
โทรสั่งอาจารย์ได้เนาะ ให้ไปซื้อ
เขาต้องเอามาขายพี่
อ๋อเอามาขายได้
เขามาขายให้เฮาบัดที่นี่เฮาใส่10 ล้อไปขายอีกที่นึง
ก็ติดต่อทางอาจารย์เนาะ
ติดต่อทั้งเจทั้งเฮียก็ได้
ครับ ผู้พิลินเนาะนะครับ
แมน
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศครับอะไรกันเนาะ ครับ ไปแล้ว นี่ครับผู้จัดการยังต๊อกนะครับพาดูงานเนาะนะครับ ที่โรงงานสแตนเลส พี่ผู้พิลินเนาะนะครับ บรรยากาศ รอบๆนะครับ <coughs> ข้างหน้าเนาะนะครับ มาสร้างก่อนนะครับ มาถ่าย <coughs> อาจารย์ยืนเช็คทั้งวันเลยเนาะนะครับ โอ้ไม่พักเลย คือแบบ บ่พักนะครับผม ต้องแบบ ตรวจเข้มนะครับ ผู้จัดการยังต๊อกนะครับ อาจารย์ <laughs> ครับ แนะนำเลยครับแนะนำเลยครับ มีอะไรบ้าง <laughs>
ฮะ ให้ซะเขาให้สิ่งสั่งเขาไว้คนสั่ง
มีอะไรบ้างครับมี ซื้อ ซื้ออะไรบ้างครับ
ก็รับซื้อตันเดด
แล้วก็อะไรบ้างครับอาจารย์ตันเลดแล้วก็อะไรบ้าง
ฮะ จากขีดกึ่งพวกขีดกึ่งของสตันเดด
อ๋อ
สตันเดดนะมันมีหลายไอ้แบบ มีเป็นเกรด แม่น
โดย ผู้จัดการยังต๊อกนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ
304
นี่คือบรรยากาศเนาะนะครับอาจารย์ยังต๊อก คุมงานนะครับ ผู้จัดการใหญ่นะครับ <laughs> อันนี้เป็นอะไรครับผู้จัดการ
304
ก็ ราคาดีเนาะนะครับ
แม่นสแตนเลสราคาดี
รับแต่สแตนเลสเนาะ
แม่น รับซื้อสแตนเลส
เหล็กอะไรอย่างอื่นไม่เอาเนาะ
บ่ซื้อ ซื้อสแตนเลสอย่างเดียว
ครับ ใครมีสแตนเลสก็มาได้เนาะนะครับ ทั่วประเทศเนาะ
ได้
โดยผู้จัดการยังต๊อกนะครับ บรรยากาศต้นมะม่วงเนาะนะครับ สมุทรสาครนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวให้อาจารย์ยังต๊อก คุมงานเนาะเดี๋ยวไม่รบกวนอาจารย์นะครับ ว่างานเยอะนะครับผู้จัดการยังต๊อกเรา
ก็มีรถลูกค้ามาขาย
ตั้งแต่เช้าถึงค่ำ ค่ำถึงเช้า ไม่นอนนะครับ
ปิดหาปิด
นอนกี่ชั่วโมงครับวันหนึ่ง
เอา
เนาะ
เวลา
ไม่ค่อยมีเวลานอนเนาะ
เวลาเฮ็ดงานก็คือ6 โมงเช้า7 โมงขึ้นของ บัดนี้ลูกค้าก็สิเขามาขายนำ
เวลานอนบ่ค่อยมีเนาะนะครับ
มีแล้วเนาะเวลาเขาปิดเขาก็ปิด5 โมงแลงปิดโรงงาน5 โมงแลง
แล้วก็มาตรวจงาน
แม่น
โอ้โห <laughs> ก็เป๊กไหมครับเนี่ยเลิกงานแล้วเป๊กไหม
อันนั้นจังว่ากัน
นิดนึงเนาะนะครับ <laughs> ถ้ามีก็เรื่อยๆเนาะ
เวลาเฮ็ด
แก้เหนื่อย
เวลาเฮ็ดงานเฮาสิบ่อันเป๊กบ่อันนั้นกัน
แก้เครียดเนาะ เพราะว่า ใช้ ความคิดเยอะเนาะ ต้อง คำนวณตัวเลขนะครับ <laughs> คำนวณงานคำนวณตัวเลขนะครับ ครับฝากไว้ถ้ามีก้อนนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศ